สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับ วันนี้ก็สิเปลี่ยนบรรยากาศจากเฮ็ดเครื่องดนตรีมาเฮ็ดโต๊ะ สำหรับโต๊ะก็สิเป็นโต๊ะไม้ประดู่ครับ อันนี้ก็กว้างเกือบเมตร ยาว 2 เมตร ผมก็สิเอาโต๊ะนี้แหละครับ ไว้สำหรับเฮ็ดงานประกอบ เดี๋ยวก็สิทำความสะอาด แล้วก็สิปะข้าง ปะข้าง แล้วก็สิปาดหน้าครับ อ้าว ก็โต๊ะนี้แหละครับ ที่เอาไว้เฮ็ดสำหรับประกอบกีตาร์ ประกอบเครื่องดนตรี เดี๋ยวพอจะเฮ็ดแล้วก็สิปาดหน้า ปาดหน้าแล้วก็สิพ่นสี แต่ว่าช่วงนี้บ่รู้ว่าสิเทเรซินหรือสิปะครับ ก็ลองรอเบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดไหน